ลุงหมายไปเอาปลามาจ้าเพื่อนๆ ปลาเพียบเลย ในเขียงนี่ก็ปลารวม ปลาตัวเนี้ย ทำแดดเดียวก็อร่อย แกงก็อร่อย ตัวเนี้ยปลาแดง กล่องบ่มีหม่องตั้งเลย ปลาทูซุมนี้ยายกานสิเก็บใส่ถุงไว้ ปลาหมึกตัวบักใหญ่ ปลา เขาเอิ้นปลาทูลังเด้อนี่ นี่ ไอ้แบนๆ นี่ก็ยายกานเอิ้นปลาหนวดพราหมณ์ มันจะแกง เก็บปลาทูไว้ เสียงอิหยังวะ เสียงแมวน้อยบ่ เสียงอิหยัง อันยายกานสิเฮ็ดปลาเค็ม ปลาอัน ออกกะแล ปลาออกกะแล นี่ อันพี่น้องเคยเห็นบ่ที่เขาอันเฮ็ดอยู่ในตลาดนะ เฮ็ดขาย เฮ็ดขายนะ เฮ็ดแบบนี้ แบบนี้ ไป เข้าไป หมด นี่จ้า ตัดหัว มีแดดแต่เด้อมื้อนี่พี่น้องเอ้ย ตกมาหลายมื้อ ก็จะเอาไปเฮ็ดกินดิบก็ได้เด้อจ้าตัวนี้ เอาเนื้อเพิ่นไปเฮ็ด ไปเลาะออกกินดิบ พุ้น ลุงหมายเอารถออกไปแล้วเด้อจ้ะ เอารถ 10 ล้อไปเข็นอวนแล้วลุงหมาย เมื่อกี้นี่ออกไปเบิ่งเรือ เรือเขาให้เข็นอวน มันมีแต่เท่านี้เด้พี่น้องอยู่ในตู้ก็หลาย ปลาอันนี้ล่ะ ยายกานเก็บไว้ว่าให้เพิ่นแดดก่อนจั่งสิเฮ็ดเค็มไปฝากย่า ตัดหัวแบบนี้พี่น้อง ปลาออกกะแลเห็นบ่ที่เขาเฮ็ดใส่อันจานไว้นำตลาดนัดนะ นี่แหละปลาตัวนี้ละจ้ะ เขาเอิ้นปลาออกกะแล เดี๋ยวยายกานเฮ็ดก่อนเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งตอนยายกานเฮ็ดแล้วแล้ว มันหลายโพดนี่ สิเฮ็ดคั่วปลาก่อน มันบ่มีตู้ใส่ เป็นหยังคือคั่วติ มันบ่มีตู้ใส่ กล้องกัน ปลาออกกะแลเฮาเฮ็ดแล้วแล้วจ้า ใส่แต่เกลือคือเก่าจ้า ปลาออกกะแลหมักเกลือเหมือนเดิม เพิ่นเป็นปลากลม แต่ยายกานสิใส่เกลืออีกจักหน่อยกันเด้อ เพราะว่าเพิ่นบ่เค็มดอก ยายกานบ่ได้แล่อันนี้ เพิ่นเป็นปลากลม หมักไว้จักชั่วโมงกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งตอนตากจ้า มีปลานั่นพร้อม บ่มี สิมีแดดบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย ทันแดดบ่ ฝนหัวตะตกเช้ามื้อนี้ ยายกานสิเฮ็ดปลาเค็มไปฝากย่า ลูกชายพ่อใหญ่หมายขึ้นมาพอดี เฮ็ดปลาเค็มไปฝากย่าก่อน ว่ามันบ่ได้เค็มดอกพี่น้อง หมักเกลือนิดเดียว ผู้เฒ่าบ่ต้องกินเค็ม ทอดแกมแกง ย่าเฒ่าแล้วบ่ต้องกินเค็ม มืดมาอีกแล้ว พายุบ่คันได้เบิดดอก แต่ยายกานอยากเฮ็ด ตากพอหมาดๆ นี่เนาะ ตากพอหมาดๆ ให้อันได้ลมจักหน้อยนี่นะ ได้สองถาด แต่สิเฮ็ดเบิดก็สิได้สามถาดอยู่ ไปตากปลานำกันจ้า